สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ True Money Wallet กันหน่อย True Money Wallet แจก Wallet ฟรี กิจกรรมนี้มีทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ สาม แล้ว ปีที่ หนึ่ง กับปีที่ สอง จะเป็น Coin Hunter แต่ว่าปีนี้จะเป็นกิจกรรมของของอ่าน้องคนเนี้ย ดูสิลืมชื่อน้อง ใครที่อยากได้เงินฟรีจากกิจกรรมนี้ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเดี๋ยวเขาจะให้เรา เออเออไม่ใช่ให้เราสิเออ เดี๋ยวเขาจะให้หัวใจเราหนึ่งดวง ซึ่งคนสมัครหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ เราได้หัวใจหนึ่งดวงเสร็จให้เรากดที่เล่นเกม พอเรากดที่เล่นเกมเสร็จให้เรากดหยุดเพื่อที่จะให้น้องเขาหันมา ถ้าน้องเขาหันมาตรงกับเลขอะไร เราก็จะได้รับคะแนนอันนั้น หรือได้รับเงินตามที่น้องเขาหันมา ส่วนการถอนเงินหรือการแลกของรางวัลจะถอนเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาท อันนี้กิจกรรมนี้เหมือน Coin Hunter แต่ว่ามันไม่ได้ยุ่งยากเท่า Coin Hunter ก็ลองเล่นดูนะคะ กิจกรรมนี้มีเฉพาะคนที่มีแอป True Money Wallet เท่านั้น ใครยังไม่มีกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ส่วนการถอนเงิน เดี๋ยวให้ได้ยอดก่อนเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูนะคะ